Say hi ครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาอยู่กันในแมปที่ ดูมันจะไม่มีอะไรเลยนะ คือแบบเป็นแค่รถอย่างเงี้ย แล้วก็วิ่งไปตามรางซึ่งแบบโอ้โหแม่งโคตรเยอะ คือจริงๆเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้กะจะอัดเกมนี้นะ เพราะว่า คือมันดูไม่มีอะไรเว้ย เอาจริงๆอะมันดูแบบไม่มีอะไรอะไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นอะแต่คือแบบเชี่ย กูเล่นมาหลายวันมากอะแล้วกูไม่ผ่านสักทีเว้ย คือผมก็เลยแบบเฮ้ยถ้างั้น เราลองอัดคลิปดีกว่าเผื่อว่ามันอาจจะเหมือนมีพลังแฝงบางอย่าง ให้เราสามารถผ่านได้นะครับนะ <laughs> ไปตามรางเลยครับนะ
Okay.
เกมนี้ไม่มีอะไรเลยฮะ มีแค่คันเร่งกับเบรกครับ แล้วก็มียิงปืนนิดหน่อย ใครเคยเล่นกันบ้างนะครับ ช่วยคอมเมนต์กันมาด้วยนะ ผ่านหรือไม่ผ่านหรือไปได้ไกลแค่ไหนนะครับนะ อยากรู้จริงๆนะแม่งแบบทำกูหัวร้อนมากอะ่ะ นะผมเลยอยากลองดู เผื่อวันนี้อาจจะเป็นเลิกงามยามดีครับ <laughs> หวังว่านะ ไปไม่ต้องเร็วครับนะ ความเร็วประมาณเนี่ย ประมาณ10นิดๆกำลังดี
Okay.
ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ใครเขารีบปล่อยเขาไปครับ โอ้โห แล้วแม่งมาใครมันมาทำรถคาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย แล้วผมจะไปได้เหรอวะ ใครมันมาบังทางกูยิงทิ้งนะ เฮ้ยเฮ้ยมีโดดมาด้วย เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่า เอ้ย เฮ้ย มึงยิงกูทำไม ผมรู้นะว่าที่มันเล่นเยอะเนี่ยเพราะอะไรครับ เพราะคนมันไม่ผ่านกันไงเว้ย มันก็เลยต้องมาเล่นกันเรื่อยๆ โอ้โห แล้วแม่งสตาร์ทไม่ค่อยจะติดด้วยนะ อย่าดื้อ อย่าดื้อนะ รถนะ อย่าดื้อนะ ไป ค่อยๆไปครับ กูให้มึงไปก่อน กูให้มึงไปก่อน เชิญ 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 เฮ้ย แล้วใครดูดิ ใครมันทำรถคาอยู่ตรงนั้นนะมึงรบกวนเอาออกด่วนๆเลยนะ ไปเลยเพื่อน โอ้โห เร็วหน่อยดิเพื่อน เร็วหน่อยดิ โอ้โห นายช้าแล้วเนี่ย ไม่อยากโดนคนจี้หลังครับ เดี๋ยวแม่งมาชนฮะ จริงๆเราจะยิงเขาทิ้งก็ได้นะ แต่ว่าผมไม่อยากทำไง ไม่อยากทำไอ้เหี้ย ผมเข้าใจความรู้สึกดีเว้ย <laughs> เฮ้ย ไอ้หนุ่ม อะไรของเองวะเนี่ย เฮ้ย เนี่ย เฮ้ย มันเหนื่อยใจจริง ไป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  เราเรื่อยๆครับ เราไม่รีบฮะ ใจเย็นๆครับ เกมนี้ใจเย็นๆนะ
Okay.
เฮ้ย ผมท้าเลยดีกว่าใครที่ไม่เคยเล่นนะ หรือว่ายังเล่นไม่ผ่านนะ กลับไปลองดูอีกรอบนะเชื่อผมนะ แม่งกูยอมใจเลยเกมมันไม่มีอะไรเลยไม่มีกราฟิกอะไรดีๆเลยไม่มีฟีเจอร์อะไรอย่างเจ๋งด้วย <laughs> แม่งกดแค่แบบกดคันเร่งกับเบรกอะเอาง่ายๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบเร็วเกือบเร็ว เฮ้ยเคลียร์หน่อยเพื่อนยิงดิ มันยิงได้นะครับยิงก็คือการกด A ไม่ก็กด D นะ เนี่ยเห็นไหมมันจะยิงแบบยิง missile ออกไปเพื่อนยิงดิ ยิงหน่อยเพื่อนไม่งั้นเราไปกันไม่ได้ถอยมาถอยมาแล้วก็ยิงโอ้ my god ชิบหายและเพื่อนเหมือนจะไม่เป็นครับ ผมว่าผมได้ยิงไอ้สองคนนี้ทิ้งอะเชื่อดิ แม่งข้างหลังก็มาคันแล้วเอาแล้ว นั่นไงล้อแม่งตกรางไปคันแล้วครับ ให้ตายเถอะ
Surprise, motherfucker.
นั่นกูยิงแล้ว <laughs> กูยิงทิ้งเลยแม่ง ผมจะเคลียร์ดูดิโอ้โหแม่งหลังเข้ามาแล้วนั่นไง หลังแม่งเข้ามาแล้วฮะ เฮ้ยเฮ้ยเบาไอ้หนุ่ม เฮ้ย คือผมว่ามันต้องมีบางคนนึกเว้ยว่าทำไมเฮ้ยทำไมพี่ไม่ไปแบบว่า สร้างเซิร์ฟวีเล่นเองวะเซิร์ฟส่วนตัวงี้ คือมันอาจจะไม่ท้าทายครับนะ <laughs> ชิบหายโหระยะนี้โหว่ารถผมแตกว่ะ อุ๊ยยิงไม่โดน เย้ยเอาไงดีเนี่ยเดี๋ยวนะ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  กูทิ้งรถกูไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวกูมาเคลียร์นี้ อ่ะเรามาเคลียร์นี้กัน ขออนุญาต มาเคลียร์ ยิงดิ ยิงได้ยังวะโอ้เฮ้ยโอเคอย่างน้อยมันก็เคลียร์ครับ มันก็เหลือแค่รถคันนั้นฮะ ไม่เป็นไรเราทิ้งไว้นั่นแหละเดี๋ยวเรากลับไปเอา
Okay.
ถ้ามันยังอยู่นะ อย่างน้อยมันก็เคลียร์เว้ย กูไปแล้วกูปาดหน้า เฮ้ย
Oh shit. Here we go again.
มาแล้วจ้ารถที่รัก โอ้โห ยังรอเราอยู่ครับ มารถกูนะเว้ยกูไม่ได้โกงนะเว้ยรถกูจอดไว้ เฮ้ยตรงนี้เบาๆเลยเบาๆเลยล้อมันจะกระดึกกระดึกครับนี่ ดูล้อดิ ล้อแม่งแบบใครมึงทำรางวะเฮ้ยกูถามหน่อยเหอะมันมีเหรอวะ ไปตอนนี้เราน่าจะปลอดภัยนะครับนะคือหมายถึงว่าปลอดภัยจากไอ้พวกบรรดาผู้เล่นเนี่ยแหละ จริงๆนะผมว่านะปัญหาหลักนะครับนะ ส่วนเรื่องความยากของด่านนี่มันแน่นอนอยู่แล้วไปเลยไปเลยตำรวจไล่ จังหวะนี้ต้องเร่งฮะต้องเร่งอย่างเดียวครับตำรวจแม่งไล่มาแล้วไม่งั้นมันจะยิงเรา โอ้เบาเบาเบา เบรกก่อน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 อู้ เบรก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  อุ้ยเบรกรัวๆจังหวะนี้เบรกรัวๆครับเดี๋ยวแหก เอาว่า มาว่าได้ลุ้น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  โอเคไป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 ไม่มีรถมาไป ต้องใจเย็นนะครับนะ ใจร้อนนี่ไม่รอดอ่ะ เฮ้ยข้างหน้ามันมีอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวช้าก่อนเลยช้าก่อนเลย เฮ้ยมันยังไงวะเนี่ย เราไปตรงได้ไหม โอเคเราไปตรงแล้วกันครับ เพราะว่าไอ เนี่ยตรงนี้แม่งก็มีรถพังผมไม่ไปละอุ้ยไฟแดงไฟแดงไฟแดงเบรก
No, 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 no.
โอ้โห
2,000 years later.
เอ้ย ไปได้แล้วปะเนี่ย โอเคสวย อันนี้มันไปทางไหนวะเนี่ยกลับไปทางเดิมเหรอเราจะเจอไอ้ตำรวจนั้นปะวะ ไม่รู้เว้ยไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วซิ่งไปก่อนครับ ชิบหายตำรวจจริงๆด้วย
No, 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 no.
อย่า อุ้ยโดนยิงแล้วโดนยิงแล้วโดนยิงแล้วไอ้เหี้ยตำรวจแม่งมีถอยกลับอุ้ยเดี๋ยวเบรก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  เฮ้ย <laughs> เชี่ย โอเคฮะตอนนี้เรามีอีกคันหนึ่งนำหน้าอยู่นะ มีตำรวจมันมาวะ อุ้ยตำรวจ <laughs> ไอ้เชี่ย ตำรวจแม่งโผล่สองคันดูดิแต่ว่าเราเปิดเละเทะเลยครับ หนาวกูสบายดิอย่างเงี้ย เฮ้ย ดูดิ แม่งบักครับตำรวจแม่งระเบิดเละเทะเลยครับ ตอนแรกผมก็ เฮ้ยงงอยู่เฮ้ยแม่งมาพร้อมกันมันจะยังไงเราจะซวยวะเพราะว่าเราเรียกว่าไงอะ เราแม่งเสือกอยู่ด้านหลังเว้ย เชี่ยแต่คือแบบ เชี่ยแม่งมาโผล่อะไรสองคันวะกูจะบ้าตาย โอเคโอเคโอเคอุ้ยเบรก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  จะชน เพื่อนมึงไปดีเร็ว อุ้ยชิบหาย
No, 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 no.
เสียวว่ะปล่อย เขาไปก่อน กลัวเร่งไม่ทันครับเดี๋ยวไปชนกับอีรถนี่
Okay.
อึ๊บ โอเค ไม่ต้องตามติดตูดกันมากฮะเดี๋ยวผมไปชนเขา เว้ยหรือว่าครั้งนี้เราจะลองเปลี่ยนทางดูบ้างวะเอ้า เพื่อนล่วงครับ ตกไปได้ไงวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันตกได้ไงวะ ตรงนี้มันจะให้เลี้ยวครับ เฮ้ยเลี้ยวเหรอ โอ้ยเลี้ยวไม่ได้ตรงนู้นมันมีรถพังถอยเลยกูถอยเลยกูถอยเลยผมว่าไอ้นี่แน่เลยเว้ยเพื่อนแม่งแบบเลี้ยวมาไวเกินเพราะเพื่อนมันจะคิดว่าตรงเว้ยแต่จริงๆแม่งไม่ตรงครับ ผมมาขอมาสับสวิตช์ก่อน โอเคโอเคโอเค มันไปตรงนู้นเว้ยผมกะจะไปอยู่นะแต่ว่า เนี่ยแม่งมีซาก กูไม่อยากมีปัญหาจริง
Okay.
รีบไปรีบไปรีบไปเดี๋ยวติดไฟแดง เฮ้ย เบรกเบรกเบรก
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて。
ผมบอกเลยนะผมใช้เวลาอย่างยาวนานมากนะกว่าจะกลับมาถึงจุดนี้ได้นี่กูโห เหนื่อยมาก โอเคตำรวจมาแล้ว อันนี้เราต้องชะลอก่อนเฮ้ยผมเบรกเลยดีกว่าวะกูเบรกเลยกูยอมเจ็บ กูเบรกเลย อุ้ยตำรวจแม่งมาว่ะชิบหายแล้ว เบรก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  เชี่ยกูกลัวไม่ทันน่ะ ได้อยู่วะ เชี่ยตายเหรอเชี่ยเอ้ย เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องยอมแพ้แต่เพียงเท่านี้เนี่ยเอาไว้โอ้โหเราพร้อมเมื่อไหร่ก็ เราอาจจะได้กลับมาเจอกันอีกนะครับสำหรับแบบนี้เพราะยังไงผมก็ยังไม่ผ่านอ่ะแม่งยากมากอ่ะ คลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ